ท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้ก็คงจะเห็นพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน หรือไม่ก็คนไทยเองเนี่ยนะฮะมาใส่เสื้อสีแดงลวดลายเนี่ยมังกรสีทองกัน
ค่ะ
เพราะว่านะฮะเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยก็เรียกว่าเข้าสู่วันขึ้นปีใหม่ของจีนแล้วนะครับวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะออกไปจับจ่ายซื้อของเรียกกันว่าวันจ่ายนะฮะวันศุกร์เนี่ยเขาเรียกวันไหว้ นะฮะส่วนวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกชิวอีกหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของจีนหรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกวันถือที่บอกว่าเอ้ยห้ามมากวาดบ้านห้ามพูดไม่มงคลห้ามไปสาปแช่งให้พูดแต่ดีๆอันนี้คือวันชิวอีกก็คือวันเที่ยววันขึ้นปีใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พาไปดูบรรยากาศก่อนเลยครับท่านผู้ชมฮะพอใกล้ตรุษจีนเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศก็เรียกว่า คึกคักจริงๆนะฮะปีนี้เนี่ย คุณธนัญญาซื้อมาหรือยัง
เสื้อสีแดงใช่ไหมคะ
ใส่ไหม ต้องลายมังกรด้วยนะ
ดิฉันเตรียมแล้ว ถูกต้องค่ะ
นี
ปีนี้ปีมังกรทอง
่ของผมซื้อสองแบบเลยเอาแบบจีนๆด้วยแบบเสื้อยืดก็มีนี่ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชม
อืม อื ม ค่ะ
พาไปดูนี่บริเวณถนนเอกาทศรสตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกใกล้ตรุษจีนแบบนี้หลายร้านนี่ชุดแดงเอามาขายพึบเลยนะฮะชุดกี่เพ้าชุดเจ้าสัวนะแล้วก็ตกแต่งร้านด้วยโคมไฟกระดาษสีแดงโคมไฟจีนสีแดงเรียงรายเลยนะฮะจะได้ดึงดูดลูกค้าแหมเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลแห่งความสุขเหมือนกันนะฮะที่คนไทยก็เอาด้วยนะฮะถึงแม้ว่าโอเคละจะเป็นคนไทยแท้ๆ ไม่ได้มีเชื้อสายจีนก็เอาเขาด้วยเหมือนกันเพราะว่าก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะฮะพอวันขึ้นปีใหม่เนาะก็ไปไหว้พระนะก็เสริมสิริมงคลกันนะครับท่านผู้ชมฮะ ทางร้านเนี่ยนะฮะเขาก็ซื้อมีทั้งชุดกี่เพ้าชุดอากงชุดอาม่าชุดเด็กเอามาขายกันหน้าร้านเน้นลวดลายมังกรนะครับอีกทั้งเพิ่มความหลากหลายของเนื้อผ้าก็จะมีแบบพวกเสื้อยืดผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนตามที่ลูกค้าต้องการเลยฮะถ้าถูกๆหน่อยก็จะเป็นพวกเสื้อยืดนะครับท่านผู้ชมตัวหนึ่งก็79 บาทไปจนถึง300 บาทก็เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมีลูกค้ามาเลือกซื้อแล้วก็โทรมาสั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อเตรียมเอาไปใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับนี่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็เห็นนะคนเดินห้างก็เริ่มมาแล้วนะเสื้อสีแดงเนี่ยนะฮะใส่เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเลยอีกที่หนึ่งไปดูที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ร้านที่เขาขายพวกเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเอามาโชว์กันเต็มร้านเลยครับแล้วพอไปถามเนี่ยลูกค้าเขาก็เริ่มทยอยออกไปซื้อกันแล้วนะฮะคือเอาจริงๆนะซื้อก่อนใส่ก่อนคุ้ม ถูกไหม ไม่งั้นถ้าคุณซื้อทีหลังคุณจะไปใส่ตอนไหนอ่ะคุณก็ไปใส่โอเค วันเสาร์ก็คือวันขึ้นปีใหม่วันชิวอีกใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมันเอาแล้วไงคือมันใส่ได้ตลอดเลยเป็นแต่ว่ามันเอาไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นซื้อก่อนใส่ก่อนซักเอามาใส่ซ้ำอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใส่ได้หลายรอบ
ต้อนรับเทศกาลตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่นะฮะเจ้าของร้านฮะ ร้านเจริญพันธ์เจ้าเป้านะฮะก็บอกว่าตรุษจีนปีเนี่ยคนสั่งซื้อชุดจีนเข้ามา เอ้าของร้านนี้ที่กาญจนบุรีเขาบอกไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีก่อนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะก็มาเรื่อยๆครับเพราะว่าทางร้านขายในราคาที่ไม่แพงราคาประหยัดส่วนมากก็จะมีผู้ปกครองเนี่ยมาเลือกซื้อไปให้ลูกหลานใส่ไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนกันครับนักข่าวก็เลยไปอีกที่หนึ่ง ไปสำรวจร้านขายอุปกรณ์ไหว้เจ้าในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนี่ถ้าเป็นเรื่องของการไหว้เจ้าเนี่ยทางร้านนี้เขาก็บอกว่าบรรยากาศก็ยังไม่ค่อยคึกคักมากสักเท่าไหร่
ค่ะ
คือผมว่าไปสำรวจตอนเนี้ย ยังฮะ มันต้องแบบวันจ่าย นึกออกไหม วันจ่ายอ่ะท่านผู้ชมวันพฤหัสบดีคนก็คงยังไม่ไปจ่ายกันตอนนี้หรอกใช่ไหมเขาไปเขาก็ซื้อกันทีเดียวก็คือวันพฤหัสบดีที่ต้องไปซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้นะแล้วพอออกไปทีหนึ่งก็ไปซื้อเสื้อซื้อของไหว้อะไรมาทีเดียวนะครับตอนนั้นเนี่ยน่าจะบรรยากาศคึกคักมากกว่านี้นะครับเจ้าของร้านออมทรัพย์วัตถุมงคลอีกร้านหนึ่งนะบอกว่าการค้าการขายในตรุษจีนปีเนี้ยคนออกมาจับจ่ายใช้สอยยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูช่วงวันจ่ายก่อนวันจ่ายนี่อาเฮียแกบอกว่าเดี๋ยวคนจะกลับมาซื้อกันเยอะนะยอดขายก็อาจจะลดลงมานิดนึงจากปีก่อนนะครับ